โอ๊ต โอ๊ต ปิด
โอ๊ยชิโร่เว้ย
เห็นโอ๊ตไหมลูก
โอ๊ตไหนครับป้า
user อะไรวะ โอ๊ตแดงอะ
โอ้ยชิโร่เว้ย
โอ๊ต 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 โอ๊ตลูกโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ต
ป้ามีเทพ รีบไปชุบดิ รีบไปชุบดิ ไปชุบดิ เฮ้ยไปชุบพ่อเหอะ ป้าจะหลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ป้าต้องเริ่มที่จะคิดเหมือนเขา อ่ะจะโยนระเบิดข้ามไอ้วอลเลยป้า ชิดออก เร่งยิง ป้าต้องทำเหมือนเขา ป้า เร็วๆยิง ป้าต้องสู้เหมือนเขา เร่งดีๆ แล้วนี่อาจจะเป็นเรื่องยากที่สุด ถ้าป้าไม่เปิดใจลอง ที่จะอยู่วงเดียวกัน
ใหม่ สแน็คแจ็คริง ครั้งแรก ที่สแน็คแจ็ค เป็นแบบวง
โอ๊ต
ม้า
วันนี้มารู้แล้ว ว่ากว่าโอ๊ตจะมาถึงจุดนี้ได้อะ มันไม่ง่ายเลย โอ๊ตเก่งมากลูก แต่คนที่เก่งกว่านี้ คือคนที่รู้จักแบ่งเวลาเป็นนะลูก ไปทำการบ้านได้ละ
โอเคครับ
ถ้าเข้าใจก็วงเดียวกันได้ ใหม่สแน็คแจ็คริง มีสองรสให้เลือก อร่อยสนุกทุกวง